สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาซ่อมนะฮะ เครื่องสำรองไฟครับท่านผู้ชม UPS นะครับ ว่าปัญหามันเป็นอะไรทำไมถึงใช้งานไม่ได้เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้มาเป็นปีแล้วครับ นะครับ จะมาเช็คดูว่าปัญหาเป็นอะไรนะฮะ ปัญหามันก็เกิดจาก1แบตเสื่อม2สวิตช์ไฟชำรุดนะ3ระบบ ควบคุมไฟมีปัญหาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ว่ามันเป็นอะไร ครับนี่ครับขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชม นะครับเราจะมาถอดนะฮะ ถอดดูระบบก่อนนะครับ ครับเราก็จะนำมาตัวนี้ครับนี่ นะครับ นำมาถอดดูเลยว่าปัญหาเป็นอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชมนะฮะ <coughs> เราจะเอาปลั๊ก เสียบ เช็คระบบไฟก่อน ครับตอนนี้ เราได้ทำการเสียบนะฮะ ในส่วนของปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ เสียบแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ เปิดนะครับ เปิดระบบไฟก็ไม่ติดนะครับ นะไฟก็มานะครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็จะมาเช็คกันต่อไปครับท่านผู้ชมว่า มันเป็นที่สวิตช์ไฟตัวนี้ หรือเป็นที่แบตเตอรี่เสื่อมหรือเป็นชุดควบคุมทำงาน นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะลอง ด้วย การป้อนไฟ ของในส่วนของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เราก็จะมาเช็คดูว่านะในส่วนของ นะครับ สวิตช์ไฟชำรุดหรือเปล่า หรือแบตเตอรี่เสื่อมครับท่านผู้ชม หรือชุดควบคุมทำงานตรงนี้ ชำรุดนะครับท่านผู้ชม นะ เราก็จะถอดในขั้วแบตออกมาก่อนนะฮะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการเช็คในส่วนของ แบตเตอรี่ก่อนครับท่านผู้ชมว่า แบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้เราจะต้องปิดสวิตช์เอาไว้นะครับ ครับปิดสวิตช์ ด้านหลังนะของระบบไฟไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะทำการป้อน ในส่วนของ แบตเตอรี่ เราเช็คตอนแรกเลยครับท่านผู้ชมก็คือเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ก่อน เพราะไม่ได้ใช้มาประมาณปีกว่าแบตเตอรี่อาจจะเสื่อมก็ได้ครับท่านผู้ชมตอนแรกครับเราจะนำเอา ตัวแบตเตอรี่สำรองของเราที่เรามีอยู่ นะครับมาทำการป้อนไฟ ครับเราก็จะทำการป้อนไฟ เข้าไป ในส่วนของ ตัวแบตเตอรี่ครับท่านผู้ชม ตรง ขั้วไฟเข้าในส่วนของ ตัวใน UPS ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้เป็นขั้ว บวกครับอันนี้เป็นขั้วลบนะฮะ ตอนนี้เราจะทดลองการ สำรองแบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปก่อนนะครับจะเช็คดูว่าระบบเป็นยังไงนะฮะ หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมเราก็จะทำการ เปิดสวิตช์ครับท่านผู้ชมกดนะ ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะ ระบบ UPS ทำงานแล้วนั่นแหละครับคือปัญหาก็คือแบตเตอรี่เสื่อม นะครับส่วน ทางด้านสวิตช์ไฟไม่มีปัญหาครับท่านผู้ชม สวิตช์ไฟยังคงใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คตอนไฟออกว่าไฟออกขนาดเท่าไหร่ นะครับ เราจะใช้ ไฟสำรอง 220 โวลต์ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเช็คไฟสำรองดูครับ เพราะตอนนี้ เราเช็คดูแล้วแบตเตอรี่เสื่อมครับท่านผู้ชมครับ ครับเราจะเช็ค ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ครับไฟมา220 โวลต์ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับกำลังไฟออกมา 220 โวลต์ก็หมายความว่า UPS ตัวนี้ยังทำงานได้อยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราจะเช็คทุกช่องเลยนะครับ ช่องนี้ก็ 225 โวลต์ก็คือไฟได้ครับท่านผู้ชม ก็คือปัญหาตัวนี้ก็คือ นะครับแบตเสื่อมครับท่านผู้ชมนะฮะ ครับตอนนี้UPS ของเราก็ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาด UPS กันครับท่านผู้ชมครับหรือเครื่องสำรองไฟตัวนี้ ครับขั้นตอนแรกนะครับปิดไฟด้านหลังก่อนนี่ครับ แล้วก็ มาปิดไฟ power ที่จะนำไฟเข้าก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ครับท่านผู้ชม ถอดแบตเตอรี่ตัวนี้ไปเช็คที่ร้านนะครับว่า ราคาเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็จะซื้อมาเปลี่ยน แต่ช่วงนี้เราจะทำความสะอาดในส่วนของตัวเครื่องสำรองของเราก่อน ครับเราจะเอา nameplate ของตัวนี้นะฮะ แบตเตอรี่ตัวนี้ไป ซื้อที่ร้านขายแบตเตอรี่แล้วเราก็จะนำมาเปลี่ยน นะครับดังนั้นเครื่องสำรองไฟหรือ UPS ของเราก็จะกลับมาทำงานได้ หลังจากการตรวจเช็คแล้วสวิตช์ไฟไม่เสีย นะครับแผงวงจรไม่เสีย ครับ ส่วนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ไม่ได้ใช้มา1 ปีก็คือเสื่อมหมดสภาพครับเราจึงต้อง ถอดและไปซื้อมาใหม่ เดี๋ยวเราจะทำการใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ป้อนสำรองไฟไปก่อนชั่วคราว นะครับแล้วเราก็จะใส่แบตเตอรี่ใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราใช้ไฟสำรองในส่วนของ แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา จะสั่งแบตเตอรี่ตัวใหม่เข้ามาแล้วค่อยเปลี่ยน ตอนนี้เราจะ test ใช้แบตตัวนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะไปสั่งแบตเตอรี่ตัวใหม่มาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะ test ไฟให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ากำลังไฟจากเครื่องไฟสำรอง UPS ตัวนี้ออกมา 220 โวลต์จริงหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ ครับเอา สายไฟขั้วบวกขั้วลบเอาเข้าไป จิ้มอยู่ที่ไฟสำรองที่จะจ่ายไฟสำรองออกมานะครับจะดูว่าไฟได้เท่าไหร่ ครับท่านผู้ชมครับก็คือ 228 โวลต์ก็คือได้กฎเกณฑ์ของไฟ 220 โวลต์ครับท่านผู้ชม ดังนั้นตอนนี้นะฮะเราจะเช็คให้ดูให้ครบหมดเลยนะครับว่าทุกรูครับทั้งหมดมีกี่รูเราก็จะทำการเช็คให้หมด ว่าไฟสำรองออกมาได้หรือเปล่านี่ครับรูที่สอง รูที่สองก็จะได้ออกมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับรูที่สอง ก็คือ220 โวลต์นะครับได้ครับท่านผู้ชม ส่วนรูที่สาม ก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ดังนั้นตอนนี้ UPS ตัวนี้สรุปนะครับท่านผู้ชมครับที่มันชำรุดไม่ได้ชำรุดอะไรครับสวิตช์ไฟโอเคระบบจ่ายไฟโอเค เป็นที่แบตเตอรี่สำรองของเราครับท่านผู้ชม หลังนั้นเราจะใช้แบตเตอรี่สำรองตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปสั่งแบตเตอรี่เข้ามาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้เราก็ได้ UPS ใช้ทำงานนะครับอย่างเช่นตอนไฟดับเราก็สามารถเสียบไฟได้นะฮะ220 โวลต์นะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ข้อควรระวังของการตัวนี้เวลาดับไฟนะครับให้กดสวิตช์ ด้านหลังครับท่านผู้ชม มาไฟก็จะตัดออกหมดครับท่านผู้ชมครับนี่ครับจะไม่มีเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้น ครับต้องกราบขอบพระคุณมากที่รับชมรายการของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วยเราจะได้มีคลิปใหม่ๆมาเสนอท่านครับขอบพระคุณมากครับ